สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็จะเป็นอัปเดตครั้งใหญ่อีกแล้วนะครับกับเกมนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่า หลังจากอัปเดตครั้งที่แล้วไปคือมันแจกของเยอะมากนะครับผม คือสิ่งที่มันแจกเนี่ย มันจะแจกตามตัวละคร Epic 5 ดาวทุกตัวที่เรามีนะครับ ผมว่าเรามีตัวละคร 5 ดาวตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งมันก็จะแจกสิ่งเหล่านี้มาให้เรานะครับผมก็ สิ่งที่มันแจกนะครับผมนั่นก็คือแป้นพิมพ์ ตัวละครสุ่มระดับสูงนะครับผม ซึ่งผมได้มาทั้งหมด 373 อัน ซึ่งแม่งโคตรเยอะเลย และในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาเปิดตู้นี้กันทั้งหมด 373 อันเลยนะครับผม แคปไปก่อน เดี๋ยวเอาไปทำปกคลิปนะครับ ก็ถ้าตกตีทั้งหมดเป็นราคาเนี่ย น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 110,000 เพชร 111,000 เพชรอะตกเลขสวยมากเลย เราจะมาเปิดให้หมดในคลิปนี้นะครับผมทั้งหมด 37 multi ก็หวังว่าจะได้ตัวละคร epic นะครับผมที่ผมยังไม่ตันนะ แล้วก็ในคลิปหน้าเราจะมาเปิดตัวละครใหม่กันนะครับผมกับคุกกี้รสฟินองเซียนะครับผม ในคลิปนี้เราเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจัดตัวนี้ต่อนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับผม Let's go การหาสตรอเบอรี่ เกลือข้ามนะครับ ไปกันต่อนะฮะยาวๆ มามุกเดิมปะเนี่ย เกลือปะเนี่ย โอเคข้ามนะครับผม ถ้ามันเกลือคือเราจะข้ามนะครับ ตามสูตรสไตล์ของช่องเรานะฮะ โอเค รู้เรื่อง let's go โอ้โห ขอหน่อยเหอะ โอ้ my god ไป รวดเร็วทันใจนะครับ โอเค ยาวๆยาวๆแหลกๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเกมเพิ่งอัปเดตมันก็น่าจะแหลกอยู่แหละเอาจริงๆเอ้ยมาแล้ว ตัวหนึ่งนะครับผม โอเค มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าตัวอะไร อยากได้ Ancient ว่ะ เอาจริงๆนะ อยากได้มาเลย Dark Gogo เนี่ย ขอได้ป่ะ Dark Gogo ถ้าได้นี่คือดีใจมากเลยรู้ป่ะ มา
더 멀리 보도록 해요. 진주는 하루아침에 생겨나지 않습니다.
내가 바로 오이스터 가문의 가주입니다.
เฉยเลย
설명 이 더 필요한 가요?
คุกกี้รสหอยนางรมเฉยเลยนะครับ ได้อยู่ดีก็ได้ What the hell โอเค คุ้มนะครับ super epic เอ้ยปรากฏข้ามเอ้ยโทษโทษโทษ โอเค โอ้ย มือลั่นเมื่อกี้ โทษโทษโทษ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะเมื่อกี้ เอ้ย มากันติดๆเลยวะ อีกหนึ่งตัวนะครับผม ไป เมื่อกี้ super epic ก็สวยนะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งเป็นสีม่วง ครึ่งหนึ่งเป็นสีทอง เออ สวยอยู่ สวยอยู่ ฉลาม ไป ตันแล้วอ่ะ <laughs> คือก่อนที่มันจะอัปเดตใหญ่เนี่ย ผมนั่งทำทุกตัว5ดาวเลยนะ คือแบบแลกไม้เหรียญทุกอย่างที่ผมมีอ่ะ เอามาอัพ5ดาวนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ก็ได้ไอ้นี่มา ได้เป็น เรียกว่าไงดี daddy พิเศษเนาะ เออ ก็คุ้มละมั้ง อ้าว มากัน อู้ มากันติดๆเลยว่ะ อีกหนึ่งตัวนะครับผม กระตุกใช้ได้เลยดีกว่าเราอะ <laughs> โอเค มันก็ขัดใจผมอยู่นิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มาตัวอะไรเอ่ย ขอดาร์โกโก้ Ancient ได้โปรดละ อยากได้มาก ขอจากใจจริงเลยนะ มา ไม่ใช่ Ancient แต่เป็น Legendary เฮ้ย คลิปนี้ดีว่ะ Super Epic 1ตัว Legendary 1ตัวนะครับผม <laughs> โอ้โห โอเค นางฟ้าทะเลนะครับ ไปกันต่อนะครับผม พอหมดมาข้ามนะฮะ โอ้ เอาวะ เปิดไปเลย 111,000 เพชร เปิดกันอิ่มๆอ่ะผมบอกเลย ขอ Ancient ไม่เอา Legendary กับ Super Epic แล้ว ขอ Ancient ได้โปรดละ นะ อ๋อยังไม่ถึง นึกว่ามาแล้วซะอีกอะโถ มาแล้ว โอ้โห ราสเบอร์รี่ยังไม่ตันก็ไม่เป็นไร เกลือปะเนี่ย ข้ามนะครับ โอเค Ancient ได้โปรดละ please ต้องมาแล้วปะวะ จังหวะเนี้ย super epic มาแล้วนะเว้ย Legendary มาแล้วนะเว้ย Ancient กูเชื่อว่ามึงทำได้เว้ย มึงต้องมาให้กู มา What อะไรวะเนี่ย Legendary 2ตัว โอ้โห แล้วนางฟ้าเลย2ตัวด้วย โอเค รู้เรื่อง เอามาวะ เอา2ตัว เอาเว้ย อย่างน้อยก็มีลุ้นนะครับ อันนี้ ขอ Ancient ละได้โปรด please
기사로서 빛의 인도하심을 따를지니.
เอา ตัวใหม่เฉย ยังไม่ถึงคลิปของเธอเลย จะรีบออกไปไหนวะเนี่ย คลิปของเธอมันอีกวันหนึ่งเว้ย มันวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องรีบออกก็ได้นะฟีองเซีย
휘 낭 시에 쿠키 인사 드립니다.
โอ้โห รีบออกไปไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ รู้เลยตัวอะไร แม่งเอ๋ย บาวชูก้านะครับผม ไปกันยาวๆจังหวะนี้ เอาโห มากันติดๆเลยว่ะ Ancient ได้โปรดนะ นี่ถึง your turn เอ้า อีก2ตัว มันต้องมาแล้ว Ancient Legend 2ตัว Super Epic 1ตัว Ancient กูต้องมาแล้วนะ เข้าใจไหม อย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับผมเกม นี่เป็นเกมที่ผมรักเกมหนึ่งเลยนะ ดังนั้นต้องไม่เกลือนะ ยังไม่ถึงอีก มา Ancient ได้โปรด yes เฮ้ยได้สักทีเว้ย ในที่สุดกูมีตัวละครเล่นกับเขาบ้าง แม่งคนอื่นเขามีเป็นชาติกูเพิ่งมาได้ ยินดีต้อนรับนะครับผมกับดาร์กโกโก้ในดีของเรานะครับ เฮ้ย มาออกยากออกเย็นจังวะดาร์กโกโก้กูถามจริงนะ เอ้า หมาป่าหวัดดี ครันช็อกคุกชิป มาเฮ้ยคลิปนี้โคตรประสบความสำเร็จเลยว่ะ Legend 2ตัว Ancient 1 Super Epic 1ประสบความสำเร็จมากเลยนะในคลิปเนี้ย และเป็นของฟรีด้วยไงอีกอย่างคือของฟรีด้วยนะ เอามา อันนี้อะไรออกก็ได้แล้วแต่เลยเชิญครับ It's your time แล้ว คือผมโอเคมากในคลิปเนี้ยได้ตามที่ต้องการทุกอย่างที่หวังไว้เป๊ะเลย Ancient Dark Gogo ก็ได้ แต่ Legendary 2ตัวกับ Super อีก1ตัวเนี่ยคือออกแบบอยู่ดีๆก็ออกแบบงงๆนะครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าออกมาได้ยังไงนะ เอาคาร์บอยไม่เอาสิตันแล้วเฮ้ย <laughs> ไปยาวๆนะครับในคลิปนี้ เอามากันติดๆเลยเว้ย อีก2ตัวว่ะ เฮ้ยทำไมของฟรีรอบนี้มันดีจังวะปกติผมเปิดของฟรีไม่เคยได้ดีตลอดเลยนะแต่นี่ของฟรีแม่งได้ดีเว้ย เอาในเมื่อของฟรีได้ดีกูก็มารับชมกันให้เต็มอิ่มเลยแล้วกันว่าของฟรีจะให้อะไรผมบ้างนะ เอามา ฟักทองเหรอตันยังวะตันแล้วตันแล้วผมตอบเฮ้ยยังไม่ตันด้วยว่ะใช่ไหม ยังไม่ตันโอเค ปลาหมึก <laughs> โอเครู้เรื่องหมึกนะครับผมเอ้าไม่ใช่หมึก มะม่วงตันแล้วแซดว่ะ ข้ามพอหมดมาอีกโอ้โห มาแล้วโอเค ขอ3ตัวไปเลย อิ่มๆนะครับมา ตัวเดียวโอเคสงสัยขอเยอะไปนะฮะ แต่ผมก็ได้มาเยอะแล้วแหละเอาจริงๆ Legend 2 Ancient 1 Super Epic 1เนี่ย โอ้โหของฟรี ผมละชอบจริงๆ พอหมดอ่ะ มา โอ้ย พาเฟ่ผมตันแล้ว แซดว่ะ เอ้ยยังไม่ตันเหรอเอ้ยจำผิดตัว เอ้ามากันรัวๆว่ะ แต่คลิปนี้อาจจะกระตุกผมก็หวังว่าคลิปหน้าจะไม่กระตุกนะ ไม่ได้เรียกว่ากระตุกสิเขาเรียกว่าเฟรมหายไปอะเฟรมบางเฟรมมันหายไปนะ ต้องมาแล้วเปล่าวะจังหวะเนี้ย เอ้ยจริงๆต้องมาแล้วเฮ้ย ฉันรู้นะว่าเธอทำได้อะ ตัวสุดท้ายโอ้โห มาร์แลน <laughs> โอเคมาร์แลนนะครับผม โอ้โห ทำไมของฟรีมันให้เยอะจังอะ แปลกใจมากเลยนะตอนนี้ เอาอีกหนึ่งตัวนะฮะ เอามาของฟรีจะมีอะไรดีๆกับเขาบ้างไหมเอามารอบแรกเลยเว้ย เชี่ย คลิปนี้เชี่ยอะไรเนี่ย ฮะ คลิปนี้เชี่ยอะไรเนี่ย What the fuck โอ้โหหักนิ้วเล่นเลยแม่งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ โอ้โหโคตรดวงดีว่ะคลิปนี้ อะไรวะ Ancient 1 Legend 3 Super Epic 1เนี่ยนะอะไรครับเนี่ย ดวงกูจะดีไปไหนเนี่ย โอ้โหมากันต่อๆมากันติดๆอ่ะตัวหนึ่ง ถ้าได้ Ancient นะกูขอดาโกโก้อีกสักตัวได้ปะ ถ้าขอได้ขอดาโกโก้อีกสักตัวหนึ่งเลย คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อัปเดตมาครั้งนี้คือกูโคตรคุ้มเลยนะรู้ปะ เอาเห็ด <laughs> เห็ดปี มาทำไม ได้ป่ะ ไม่ได้ครับ อุ้ยเศษดาโกโก้อีก2เศษว่ะ ข้ามนะครับ ไป เหลืออีกไม่กี่มัลติแล้วนะครับผม เอาได้ ตัวหนึ่งเอง โอเค มา ขอดาร์กโกโก้ ถ้าเป็นไปได้ อยากได้ดาร์กโกโก้มาก อีกสักตัวมา เอ้า หมาป่า อะไรฟะ พอหมดข้าม พอหมดข้ามนะครับ ข้าม โอ้โห มาว่ะ มาว่ะ หมดละ ดวง เอ้ย ยังอยู่ ดวงยังอยู่ นึกว่าหมดแล้ว โอ้โห ผมก็ยังมีดวงเหลือแล้วเนี่ย ถามจริง อีก2ตัว โอ้โห เอาดิครับ เอาให้มันอิ่มๆไปเลย โอ้ย สปาร์กลิ้ง กูจะกลิ้งไปนอนกับพื้นแล้วเนี่ย มึงออกให้กูเนี่ย ชื่ออะไรนะ นายชื่ออะไรนะ อะโฟกาโต้ปะ ใช่ไหม เออ อะโฟกาโต้ ใช่ใช่ใช่ จำจริง คือแม่งจำยากเหลือเกินนะครับ ในคุกกี้ตัวนี้เนี่ย ตาแดงข้าม ไป เราก็ใกล้จะจบคลิปนี้แล้วนะครับผม เอามาวะ ก็ถ้ามันกระตุกก็ขอประทานโทษด้วย ตรงส่วนที่ผมก็แก้ไม่ได้จริงๆนะ Ancient 1ตัว Legend 3 Super Big 1 แต่ Legend 3 ตัวนี้คือแปลกมาก สาวเจ้าป่าเยี่ยวเหรอ ออกบ่อยไปไหนอะ โอเคครับ รอบสุดท้ายนะครับผม โอเคเรียบร้อยในที่สุดเราก็จะจบคลิปนี้สักทีโอ้โห เปิดมาอย่างเยอะนะครับผมเปิดมาโคตรเยอะเลยได้ตัวใหม่ตั้ง3ตัว <laughs> ได้หอยนางรมมาได้ดาร์กช็อกดาร์กโกโก้มา แล้วก็ได้ตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่เราจะเปิดกันคลิปหน้าอีกนะครับผมนั่นคือ
성기사 학교 성 적은 우수한 편이라고 자부합 니다.
ฟิองเซียนะครับผม
빛이 우릴 지켜줄 거예요.
เชี่ยกูมีเงินพอไหมเนี่ย
모두에게 성스러운 힘을.
โอ้โหมันใช้ของโอ้โหมันใช้ของพวกนั้นอัพเหรอ เฮ้ย เชี่ยของอัพโคตรแพง
이 왕국 의 권력자는
กูบอกเลยนะว่าของอัพมึงแพงมาก
이 이야기를 다 하려면 사흘 밤낮도 모자랍니다.
매일이 피크닉이야. 피크닉은 매일 가도 즐거워.
โอ้โห
토핑이 녹아내려도 모두들 함께 외 쳐주 세요.
เงินผมแม่งไม่เหลือจริงๆนะ
바르 베라포!
다치게 하고 싶지 않아.
โอ้โห โอ้โห เชี่ยแค่เสกพลังมา
이상하다.
โอ้โหแล้วดูของที่มันต้องใช้
기름 소 리 바다 건너 멋진 섬들이 있는 곳까지 안내해드릴까 요?
โอ้เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับผมโอ้สงสัยน่าจะเยอะ
얼어붙었던 바다를 기억
ใช้เยอะชัวร์ป้าบเลยอย่างเงี้ย โอเค โหผมก็ต้องไปนั่งฟาร์มของใหม่พวกนี้อีกนะแม่ง <laughs> ตอนนี้มีอย่างน้อยนะครับผม โอเค ในคลิปหน้าเราจะมาเปิดกาชาฟิองเซียกันต่อนะครับผมกับคุกกี้ตัวใหม่นะ ในคลิปนี้ก็ได้ ไปอิ่มๆเลย ผมโคตรดีใจในคลิปนะ โอ้โห แต่ดีใจมากไม่ได้เพราะผม <laughs> เหนื่อยกับการเรียนนะครับผมเลยไม่มี energy เหลือเลยนะตอนนี้ energy คือแบบโดนสูบไปจากการเรียนหนังสือแล้วนะครับผม <sighs> โอเค คุ้มเว้ย อย่างนั้นกูก็คุ้ม ได้ epic อยู่ แล้วก็ตอนเปิดคุกกี้ฟิองเซียเราจะเปิดลูกบาศก์ skin ด้วยนะครับผม ก็เก็บไว้เป็นคอนเทนต์ในคลิปหน้านะครับผม โอ้ได้รูปเยอะแน่เลย3ตัวขอตั้งเป็นดาโกโก้ได้ไหมเพราะแบบอยากได้มานานมาก ในที่สุดก็ได้สักทีนะครับผมกับดาโกโก้นะ <laughs> แต่คนอื่นเขาได้กันไปนานแล้วกูเพิ่งมาได้ ครับผม อัพเลย60ได้ปะ ได้อยู่อัพเลย ผมไม่อัพ70นะเพราะว่าแม่งใช้ของเปลืองมากเลยอะ เดี๋ยวท็อปปิ้งก็ไปจัดหลังไมค์เอาละกันนะครับผม โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ